ในที่สุดโอปป้าก็ค้นเจอวิธีนี้ครับ การสร้างตัวตนที่ให้ลูกค้าเข้ามาหาเราเอง ไม่ใช่เราไปวิ่งตามง้อตามตื้อและเวิร์นเวิร์กกับลูกค้าครับ ตอนที่โอปป้าสร้างเพจใหม่ๆนะครับ เมื่อ 3 ปีที่แล้วเนี่ยแชร์เพจเนี่ยไปที่ Facebook ทุกวันเลยนะครับ ก็ไม่มีใครกดดู นั่นไง ไม่มีใครกดดู ไอ้เพื่อนก็ไม่กด คนนอกก็ไม่กด ลูกค้าก็ไม่กด แต่วันนี้ครับเราไม่จำเป็นต้องแชร์ไปบ่อยขนาดนั้น นานๆทีแชร์ไปได้ แต่วันนี้ลูกค้ากลับวิ่งเข้ามาหาเราเอง ลูกค้าค้นหาเราเองครับ วันนี้เนี่ยคุณต้องถามว่าธุรกิจของคุณเนี่ยเป็นที่ค้นหาของลูกค้าหรือเปล่า หรือธุรกิจคุณเนี่ยเป็นแค่ทางเลือกหรือตัวเลือกอะไรบางอย่าง ถ้าลูกค้าเนี่ยค้นหาคุณ คุณมีโอกาสครับที่จะเขาวิ่งเข้าหาคุณครับ เช่น วันนี้สมมติว่าคุณอยากจะไปเที่ยวพัทยา คุณค้นใช่ไหมครับว่าคาเฟ่อะไรน่าไปบ้างพัทยาร้านอาหารอะไรอร่อยบ้าง คุณถูกค้นเจอหรือเปล่า หรือคุณอยู่ในกุที่เขาไม่ได้ค้นเจอเลย นั่นสิครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจำเป็นจะต้องมาโฟกัสที่การทำคอนเทนต์ ไม่ใช่การแชร์ออกไป เพื่ออยากให้คนเจอ ถามว่าแชร์ออกไปมันก็ดีครับ แชร์ไปบ้างเป็นระยะ แต่ว่าวันนี้ถ้าเกิดว่าคอนเทนต์คุณไม่ดี คุณไม่ได้โฟกัสที่การทำคอนเทนต์ที่แก้ปัญหาคน ตอบโจทย์คน หรือทำให้ใครบางคนดีขึ้นจากคลิปของคุณครับ เขาจะหยุดฟังคุณทำไม ถึงแม้ว่าหัวข้อนั้นเนี่ยมันจะดี แต่เขาไม่หยุดฟังครับ เพราะว่าอะไรครับ มันไม่ได้มีอะไรเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งเรากังวลว่าจะมีคนดูเราหรือเปล่า คนดูเยอะ คนดูน้อยไม่ได้เกี่ยวกับรายได้ของคุณครับ คลิปที่เป็นไวรัลไม่ได้แปลว่าคลิปที่มียอดคนดูเยอะอย่างเดียว แต่มันแปลว่าคลิปที่สร้างผลกระทบกับคนที่ใช่ต่างหาก วันนี้คำถามก็คือ คุณทำคอนเทนต์ให้กับคนที่ใช่แล้วหรือยัง สมมติว่าคุณอยากจะขายสินค้าและบริการให้กับแม่บ้าน คุณคุยกับแม่บ้านหรือยัง คุณอยากจะขายสินค้าและบริการให้กับมนุษย์เงินเดือน คุณคุยกับมนุษย์เงินเดือนแล้วหรือยัง โฟกัสที่คอนเทนต์คุณจะดีกว่า ก่อนที่คุณจะแชร์ออกไป การแชร์เป็นเพียงส่วนประกอบหนึ่งครับที่ทำให้คนเห็นยังแชร์ได้อยู่ แต่ว่าก็ไม่ต้องแชร์บ่อยขนาดนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ต้องวิ่งตาม แต่เราทำคอนเทนต์ที่พวกเขาค้นหาเรานะครับ และที่พวกเขาเนี่ยต้องการคำตอบ พวกเขาได้ทางออกไป เมื่อเราทำให้ใครบางคนนะ มีทางออกจากคลิปวิดีโอของเรา เขาดีขึ้นจากคลิปเรา เดี๋ยวเขาตามมาในคลิปอื่นๆครับ แล้วเมื่อเขาเชื่อใจเรามากขึ้น การซื้อขายก็เกิดขึ้นครับ ใคร get พิมพ์ get ครับ โอปป้าอีสาน Master Coach NLP สวัสดีครับ